ปี 1918 สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามที่ดำเนินเวลามาถึง 4 ปี การสู้รบที่ไม่รู้ผลชี้ขาด การสูญเสียชีวิตมากมายของทั้งสองฝ่าย อย่างที่เรารู้กันว่า สงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงในปี 1918 เยอรมนีและฝ่ายมหาอำนาจกลางเป็นฝ่ายยอมจำนน เยอรมนีได้ลงนามสนธิสัญญาสงบศึกในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1918 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์ ปัจจัยและปัญหาอะไรบ้างที่เยอรมนีต้องเผชิญในช่วงท้ายของสงคราม หลังจากการปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 รัสเซียได้ถอนตัวออกจากสงคราม เยอรมนีทุ่มกำลังทหารไปยังแนวรบตะวันตก ไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 นายพลฮินเดนบูร์กและนายพลรูเดนดอฟ ผู้นำทหารฝ่ายเยอรมัน วางแผนเตรียมการบุกครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เริ่มสงคราม เพื่อเผด็จศึกฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยการโจมตีที่รวดเร็ว และเข้ายึดกรุงปารีสก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะส่งกองกำลังทหารมาสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเรียกการโจมตีนี้ว่าการรุกฤดูใบไม้ผลิ การบุกในครั้งนี้กินเวลาถึง 3 เดือน โดยมีปฏิบัติการทั้งหมด 5 ปฏิบัติการ ปฏิบัติการไมเคิล บืเชอร์ยอร์ก จอร์แจส ไกเซเนา และปฏิบัติการแม่น้ำมานครั้งที่ 2 การรบที่ดุเดือดและนองเลือดกับการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่เยอรมนีจะมีโอกาสชนะในศึกครั้งนี้ 21 มีนาคม 1918 เยอรมนีระดมยิงปืนใหญ่ ตามด้วยทหารจู่โจมสตอร์มทรูปเปอร์ โจมตีแนวรบที่อ่อนแอที่สุดของฝ่ายสัมพันธมิตร ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จากปัญหาเสบียงการส่งกำลังบำรุงที่ไม่เพียงพอ อีกทั้งเยอรมนีไม่สามารถยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญตามที่วางแผนไว้ จนในวันที่ 18 กรกฎาคม 1918 เยอรมนีได้ถอนกำลังกลับไปยังแนวรบฮินเดนบูร์ก แนวป้องกันสุดท้ายก่อนถึงดินแดนเยอรมัน ปฏิบัติการในการรุกฤดูใบไม้ผลิ เยอรมันสูญเสียกำลังพลไป 688,341 นาย ฝ่ายสัมพันธมิตรสูญเสียกำลังพลไป 863,374 นาย การรุกของเยอรมันประสบความล้มเหลว ฝ่ายสัมพันธมิตรกองกำลังสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา โจมตีตอบโต้ฝ่ายเยอรมัน สัมพันธมิตรได้ยึดพื้นที่ลึกเข้าไปในแนวเขตของเยอรมัน หลังจากเผชิญการรบที่ชะงักงันตั้งแต่เริ่มสงคราม มีการเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการบุกร้อยวัน และในวันที่ 29 กันยายน ปี 1918 ฝ่ายสัมพันธมิตรทำลายแนวเฮนเดนบวร์ก แนวป้องกันสุดท้ายของฝ่ายเยอรมันได้สำเร็จ การเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเยอรมันทำให้ผู้นำทหารฝ่ายเยอรมันตระหนักแล้วว่าเยอรมนีจะแพ้สงครามในอีกไม่ช้า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เยอรมนีแพ้สงคราม 1. เยอรมนีไม่มีกำลังพลเพียงพอในการต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร โดยในปี 1918 มีการเกณฑ์ทหารได้เพียง 300,000 นาย น้อยกว่า 50% ของการเกณฑ์ทหารในปี 1917 อีกทั้งเยอรมนีเสียกำลังพลที่ได้รับการฝึกเป็นอย่างดีในการรบฤดูใบไม้ผลิ 2. การขาดแคลนอาหารทรัพยากรในการทำสงคราม เนื่องจากการปิดกั้นทะเลและพื้นดินของฝ่ายสัมพันธมิตร 3. เยอรมนีเผชิญปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ การก่อตัวของแนวคิดสังคมนิยม โดยได้รับอิทธิพลมาจากการปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 และอาจเกิดการปฏิวัติสังคมนิยมภายในประเทศได้ ในวันที่ 29 ตุลาคม ณ เมืองวิลเฮมฮาเวน ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือเยอรมัน นายพลฟรานซ์ ฟอนส์ ฮิปเปอร์ ได้ออกคำสั่งโจมตีพลีชีพ ทำลายกองเรืออังกฤษในทะเลเหนือ เพื่อแสดงแสนยานุภาพของทัพเรือเยอรมันเป็นครั้งสุดท้าย การออกคำสั่งนี้ทำให้กลุ่มลูกเรือที่เบื่อหน่ายสงคราม และไม่เห็นด้วยในคำสั่งดังกล่าว ทำให้เกิดการก่อจลาจลในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1918 ทางรัฐบาลได้ปราบปรามและจับกุมผู้ก่อเหตุ ต่อมามีการชุมนุมของกลุ่มนักสังคมนิยมและทหารเรือเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ อีกทั้งให้ไกเซอร์วิลเฮล์มที่ 2 สละราชสมบัติเนื่องจากเป็นต้นเหตุของสงคราม 9 พฤศจิกายน 1918 นักการเมืองพรรคสังคมนิยมเยอรมัน นำโดยฟรีดริช แอเบิร์ต กดดันให้เจ้าชายแม็กซิมิเลียนแห่งบาเดนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประกาศการสละราชสมบัติของไกเซอร์วิลเฮล์มที่ 2 โดยไม่ต้องได้รับการยินยอมจากพระองค์ และจัดตั้งรัฐบาลไวมาร์ขึ้น วันที่ 10 พฤศจิกายน รัฐบาลไวมาร์ได้ส่งตัวแทนเจรจาสงบศึกกับฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ป่ากงเปียน ฝรั่งเศส 11 พฤศจิกายน ตี 5:12 น.ลงนามเจรจาสงบศึก โดยมีผลบังคับใช้ วันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 11:11 น.เป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 ปีต่อมาเยอรมนีได้จดสนธิสัญญาแวร์ซาย โดยมีเงื่อนไขคือ เยอรมนีต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวน 132,000 ล้านมาร์คทองคำ หรือประมาณ 31,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดขนาดกองทัพ มีทหารประจำการเพียง 100,000 นาย ลดขนาดกองทัพเรือ เยอรมนีเสียดินแดน1 ใน 7 ให้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตร สนธิสัญญาฉบับนี้แสดงถึงความไม่เท่าเทียม การเอาเปรียบต่อเยอรมนี และเป็นสาเหตุในการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอรมนีในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ฝ่ายทหารได้มีการสร้างวาทกรรมการแทงข้างหลัง โดยกล่าวหาว่ากลุ่มสังคมนิยมและชาวยิว เป็นต้นเหตุให้เยอรมนีแพ้สงคราม วาทกรรมนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายเผด็จการนาซี และเป็นสาเหตุหนึ่งในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเวลาต่อมา